อาจารย์เดี่ยวไม่ได้มานานแล้ว
มีคนเบิ่ง
รอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเด้อ
มีอยู่เก่าคน
เตรียมของแห่อาจารย์บ่ท่านได้ครบอยู่
มาเด้อพี่น้องอาจารย์เดียวมาแล้วมาเด้อ
อาจารย์เดี่ยวมาแล้ว
อาจารย์เดี่ยว
มาที่ใดไม่เปลี่ยนแปลง
สุรินทร์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เดิม
เหมือนเดิม
เดิมฉายาเจ้าพ่อหลักกิโล
อาจารย์เดี่ยวหลักกิโลมาแล้ว
ของแท้เด้อ
ของแท้
แล้วว่า ของแท้แทนบ่อาจารย์
งวดนี้จะให้
งวดนี้เอาหาโตแล้วว่า
จะขอ
เอาก็หาโตตัวบนสามแล้วว่าล่างสองแล้วว่า
เอาพาผ่านมาให้อาจารย์
บนสามล่างสอง
แม่นแล้วว่าบนสามล่างสอง
แกะ แกะแกะหมากผู้โอ้เอา
แกะสุดบ่ได้
หลายๆคนก็สิคุณคุณหน้าคุณคุณตาแล้วเนาะ
ราคามื้อนี้
จุดจุดอ่ะยานะ
เออเออ
จุดยามวนโอ้
จุดอุ้ย
เคียงกกเคียง
จุดเอาไว้ไหน
ถิ่มบ่ได้
อาจารย์
โอ้
เอาวางไว้นี่เหรอ จุดกี่โมงครับ
สามมือ
สามเลย จุดสามมวนเลย
ที่จริงมันขาดสองขา อย่าโทรมาอย่าโทรมา
ว้าวว้าว
บ่แม่นผู้บ่าว
เนี่ย
เตูบ่มีผู้บ่าวดอก
อันไหนครับอาจารย์
อย่าโทรมากำลังไลฟ์สด
ห่วย
ว้าวว้าว
ลูกสาว
ลูกสาวเรา
เออเออเออ
ผ่านได้แล้ว
นี่ผู้
ผัดงามๆแน่
เหมือน
ผู้บ่าวนั่งอยู่นี่ไปบอกไปหาผู้อื่นจะ
ไอ้ไอ้ไอ้หญิงเขาป้อม
ของป้อม
ฮะแกะน้ำ
เปิด
เปิดน้ำใส่นี่
อาจารย์เดียว
โอ้ยคนก็เลยหนีเหมือดยังมีอยู่เก่าคนเลยบอกโทรมาบัดเดียวไปอ่ะโอ้ย
สาว
ส่วนสีชมพูกับ
นี่ล่ะเขาเอิ้นของแท้
อ่ะ
ที่แรกผมแจกกินหันได้ไงผมลบมาผม
มันบ่แม่นหม่องเจ้าหั่นบ่
นะนะเขาแล้ว เขาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เงียบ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 ก่อน
โอ้โถเจ้าเจ้าแม่เอ้ยเอามือเงี้ยน้ำเอ้ยน้ำมือใบอย่างเอ้ยมือเอ้ยบ่ใบอย่างจับอย่าง
จับยาก
จับยาก
อืม
เก็บเก็บไปเก็บแป้ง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 
แป้งแป้งแป้ง
แป้งเอาแป้ง
เอามื้อนี้เปลี่ยนคนเปลี่ยนโซเฟอร์ตัวนี้
เออ
ลูกไก่เป็นคนจัดการ
จุบุบุยู
โซเฟอร์บ่อยู่
อืม
แม่นๆเด้ออาจารย์เด้อหมด
อืม อืม อืม
สามเทื่อ
เอางวดนี้ ปังปัง
แป้งโป๊ะแป้งโป๊ะ
แป้งโพะแป้งโพะ
ใส่มือ
ใส่มือใส่มือเหรอ
ใส่มือโพะเลย
ใส่เยอะ
เออเออ
ปึ๊บอ่าละ
พวกเขาเองพวกเขา เอาชีวิตพวกเอง
เอาได้ไหนได้ไหน
ขายใจขายใจ
ขาดใช้เลย
สาดใส่
ปัดใส่อย่างนี้เหรอ
เออ
เออเอา
เออ
เนี่ย
เออ
เอาเอา
ถึงเร็วเลข
อืมนี่เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์จะดูแล้ว
โอเค
ฮะเอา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 
อาจารย์เดียวเลย
อย่า
ๆดูบ่
อืม
เออ ไหนไปไหนแล้ว
คือให้แท้มือนี่
อึ๊บ
อืม บ่อยู่
อยู่ บ่อยู่เอาไหม เอาไหมกันเอาให้อยู่
ไม่รู้
เอาอีกตัวนึงบอกครับอาจารย์
มองไปเจอ ครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
แล้ว
มัน
ก็พี่พี่น้อง
มึงก็มึงก็
เอาเด้อพี่น้อง
มึงก็
บอกอาจารย์เดียวแล้วมีคนบอก
เบิ่งเอาบ่เห็นแล้วบัดนี้
ชัดเลยบ่อาจารย์
ครับ
อาจารย์เดียวว่าชัดเลย
อาจารย์เห็นตัวไหนครับ
เจ๊เจ๊ครับ เจ๊เจ๊อ่ะ
เจ็ดมา
เจ็ดมาเจ็ดมา
เจ็ดมาเจ็ดยังเนาะเจ็ดมาเจ็ดยังเนาะอาจารย์
อืม อืมอืมอืม กำกับปั้นแล้ว
เป็นเจ็ดยังเนาะ
กำลังเล็ง
เจ็ดยังน้อยบาด
หกเก่า
เจ็ดหกเก้า
เก้า
เจ็ดหกเก้า
อ่ะเจ็ดหกเก้าเขียนนะเขียนนะ
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดหกเก้า อาจารย์เดียว โอ้ซองเบิ่งคักที่มัน
ข้างล่าง สองหนึ่ง
ข้างล่างสองหนึ่ง
ครับ
ข้างล่างสองหนึ่ง
ครับผม
นี่แหละตัวมันสิออก
หกเก้าแล้วก็สองหนึ่งข้างล่าง
เจ็ดหกเก้าสองหนึ่ง เจ็ดหกเก้าเอาเขียนหน่อยเขียนให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
หาโตคือเราว่าอีหลีพี่น้อง
เก้ากับสอง
เอาเอาเอา
เราโอ้แห้งแล้ว
เจ็ดหกเก้าแล้วก็สองเก้า
เทเรา
เขียนตัวใหญ่ๆให้อาจารย์โชว์หน่อย
สามตัวเจ็ดหกเก้ากับสองหนึ่งเนาะ
เจ็ดหกเก้ากับสองหนึ่งอ่ะ
ชัดเจนครับว่าอาจารย์
เจ็ดหกเก้าแล้วก็สองหนึ่งเด้อ
ครับประสันว่าพี่น้อง
ชัดๆเลยเนาะ
เห็นชัดเลย
แป้งไงเนาะ
ครับผม
อาจารย์
เจ็ดหกเก้ากับสองหนึ่ง
ไม่ครับไม่คือคือไม่ใช่หนึ่ง
ถึงวันที่หนึ่ง
ครับผมไม่คือประกันมันดังระเบิด
มันดังระเบิดเลย
โอ้
ถึงจะมาจะยังไงตั้งระเบิดเลยเนาะ
ครับ
สาธุสาธุ
เอาไหม
เจ็ดหกเก้ากับสองหนึ่ง
เจ็ดหกเก้ากับสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่งเด้อทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องเบิ้งก่อน
อาจารย์เดียวลายมืองามๆนี่เนาะไหนเก้ากับสองหนึ่งนี่ตัว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อกำลังเขียนพี่น้อง เขียนให้ดูชัดๆเจ็ดหกเก้ากับสองหนึ่งนะครับ
น้ำไม่ได้
น้ำโอ้
น้ำน้ำน้ำ
แห้ง
ลืมลืม
แห้ง
แห้งแห้ง
แห้งมันแห้งหรือมันแห้งจัน
ไม่แห้ง
มันแห้ง
มันแห้ง
หกเก้ากับสอง
มันแรง
มันแรง
เอามาดิ
บนเป็นบนลางเป็นลางเนาะค่ะเนาะ
อ่ะมาดูด้วยกัน ให้อาจารย์ถือไว้
เอาเอากล่องไป
เอาแพะนั่นเลย
ใช่ครับ
ยังอาจารย์เดียว
ไปไทย
อยากให้ทาย
เออ
เดี๋ยวเอาอยากให้ทายเดี๋ยว
อาจารย์เดียว
นี่
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปวางไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน
นี่
ไออาจารย์
มีมีไม่ได้
ให้ให้ผมทายหมองใด
นี่
นี่บ่
ครับ
ให้ใกล้ใกล้บ่อาจารย์
ครับไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมถ่ายไกลๆในเรื่องสนะตามตามคำเรียบร้อยอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เอาเอาเห็นแต่หาศูนย์นี่เนี่ยอาจารย์นี่
มันไง
เออ
หาศูนย์กับหนึ่งหก
อันนี้มันไง
มันใหญ่
สี่เบิ้งสี่ไม้
ไหนสี่เบิ่งก่อนนะอาจารย์
เจ็ดหกเก้า
มองนี้
สองหนึ่งเนาะค่ะ
อ๋ออีหยังเหล็กหยังอาจารย์เหล็กหยัง
เดี๋ยวเขาเก่า
เอาอาจารย์ถือกระดาษ
เจ็ดหกเก้า กับสองหนึ่ง
ครับสองหนึ่ง
กับสองหนึ่ง
ครับ
ให้อาจารย์ถือป่ะ
เก่ากับสองหนึ่ง
อ่ะอาจารย์ถือเลยท้ายเลยทุกคน
อาจารย์ถือกระดาษ
อ่ะ
เกตูสิได้แคบเอาหนาแล้ว
จะได้บอกว่าของแท้
เออไหนนะก็เกี่ย
คนคนหลุบรอป่ะนี่แหละอาจารย์นี่อาจารย์เดียวไผสิ
คนรอมันสิอยู่ไสโดนนี่
ใช่
มามามาเอากำงาม
ถือสองมือเลยอาจารย์
สองมือแน่อาจารย์
เอายังมาหันหน้าไป
เอาถือกล้องอาจารย์
เออเออ
อาจารย์
หันหน้า
แม่นเลขสองตัวกลับบ่
เก้าหกเจ็ด
เออ
ออกตัวกลับบ่
พี่น้องเก้าหก
ออกตัวกลับบ่นี่
มันสองตัวกลับบ่อาจารย์
กลับทางให้เบิ่งนี่ไหม
ให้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 เบิ่งน้ำเนี่ยอาจารย์ เอ้าจังสั้นบ่นี่
เอา เจ็ดหกเก้ากับสอง
เอามามา
เอาไหมอาจารย์
หนึ่ง
หันดีๆหันดีๆอาจารย์
เอาไหม
เอาพี่น้องอาจารย์เดียวชายาหลักกิโลแตกมาปีปีใดฮื้อปีที่เล่าขึ้นกากๆเนาะอาจารย์เดียวนี่ล่ะ
โอ้เมื่อปีที่แล้วครับ
เอาบานเห็นน้ำบ่เนาะบานนี่จานเดียว
นี่
อาจารย์เดียว
อาจารย์เอ้ย
เอานั่นล่ะ
หมุนอาจารย์หมุนมานี่หน่อยเออนี่เลย
เอา หมุนให้ครบ
เจ็ดหกเก้า
หมุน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 
เจ็ดหกเก้า
กับสองหนึ่ง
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 ครับ
หกเก้ากับสอง
อ่าหมุนอาจารย์หมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนเจ็ดหกเก้า
หม
สองหนึ่ง
ุนอาจารย์
ก็แคปไว้
หมุน
หยุดไว้นิดนึงหยุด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 นี่
อาจารย์เดียว
อาจารย์เดียว
อืม
อาจารย์เดียวหลักกิโลมาแล้ว
โอเดียว
เจ็ดหก
งวดนี้แตก
เจ็ดหกเก้า
เก้ากับสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ระเบิดระเบ้อ
เ
ฮะ
แรก
งวดแรก
งวดแรก
งวดแรกของปีนี้
งวดแรกของปีนี้
งวดแรกของปี
มันใจคักบ่อาจารย์มันใจคักบ่อาจารย์งวดนี้
อาจารย์ขอเพิ่นไว้จักงวด ขอ
สามสาม
ฮะ
ขอเพิ่นไว้สามงวดเนาะ
สามหมดสามหมด
งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะอาจารย์
สามงวด
หมดแรก
เนาะ
งวด
งวดแรก
หมดแรก
จะให้สามงวดงวดนี้เป็นงวดแรก
ครับ
งวด
เอาหมุนมาทั้งผีเบิ่งอาจารย์
งวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์อาจารย์
เออ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้เกือบร้อย
เกือบร้อยเอาให้เต็มร้อยเลยเป็นยังไงอาจารย์
ให้เต็มร้อยเลยเนาะ
ไอ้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 ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่าง
อันอันอันข้าง
เออ
อีกห้าเปอร์เซ็นต์ไว้ข้างล่าง
ล่างนี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
โอ
ข้างล่างร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่สามตัวนี่เก้าสิบห้า
้ โอ
เออ
โอ้้
เอาเอาเอา
อ่ะ
สองหนึ่งข้าง
อาจารย์
เสือ
ล่าง
เดียว
อาจารย์เสืออาจารย์
เนาะพี่น้องนะ จ้ะเจ็ดหกเก้า มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์กับเก้าสิบ
อ่ะ
เสืออาจารย์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับพี่น้อง ตัวเลขก็ตามนั้นเนาะ
หมุน
ของอาจารย์เดียวของงวดแรก
เออนั่นแหละอาจารย์เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยอาจารย์เด้อคนรูปรอเด้อ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ เพิ่งจะเดินทางมาของงวดแรกเมื่อก่อนอาจารย์เดียวนี่จะ
เอ อ
มาขอที่นี่เป็นประจำนะครับตอนหลักกิโล มาใหม่ๆเนาะอาจารย์เดียวหายไปเป็นปีเลยนะครับแล้วก็โผล่มาเที่ยวนี้นะครับบอกว่าจะมาให้โชคงวดแรกนะครับให้โชคงวดแรก จะ ให้สามงวดนะครับส่วนงวดนี้เป็นงวดแรกของปีหกเจ็ดนะครับก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ มักชอบจังค่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลข ทายให้เบิ่งชัดเจนแล้วเนาะ นะครับครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ